เอาเทมาเพิ่มแล้วค่ะ
ช่วยใช้ต้องมาไหมเดี๋ยว
เทมาเพิ่มแล้วค่ะ
ช่วยใช้ต้องมาไหมต้องมาเดี๋ยว
ปากปากติมาตัวนี้
ปันนี้ว่าเอาที่โลถึงอะ
ตามถุงละสองโล
ไม้ตำตุ้งละโลอะ
ได้ค่ะ
นี่จังเลย
เอานี่ใส่ถุง
ตำตุ้งละโลอะ
อ้าว
มาค่ะ มาซื้อปลาท่องเที่ยว
ปลาปลากิโลอ่ะ
อันโลแต่แดกค่าเสือ
ปลาท่องเที่ยวอันนี้เรามา
อ่าเอาเนื้อไปเลยนะส้มเรา
นั่นนั่นป่าทราย
ได้เผือเนี่ยนี่
ตัวเล็ก
โลเจ็ดหน้าเราตาส้มโลร้อยห้าแล้วค่ะ
โลเจ็ดสิบห้าสองโลร้อยห้าสิบ
ลดแล้วลด
อ่า
ปี
แล้วตอนนี้
ลดแล้วค่ะ
นะตั้งไว้นี่นะ
ค่ะค่ะค่ะตั้งวันนี้อันนี้ อันนี้กี่บาทเป็นหนักวะ ต้องโลเจ็ดสิบโอ้ทำทุ่งละโลเนี่ย
เล่นี่จะได้ตัวตุ๊ดตุ๊ดว่าไปเก่งมาตรงนั้น
นอนเลยเลือกกะโลลอยเลือกได้นะคะ
อืม แกงส้มก็อร่อยนะคะพามาดูปลาท่องเที่ยวค่ะ
มันบาดกัดละพี่มันตัวใหญ่ก็ที่มันบาดใส่มันตัวเล็กใหญ่ก็ไม่เหลือกว่าได้เลย
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
เต็มมันเลยมาเว้ยแต่เจ้านี่นี่มันซ้ายอย่างกัน
อืมอันนี้เรามาสายแล้วนะ มาเที่ยงแล้ว
ไม่เนี่ยป๋าไม่ป๋าเพิ่งมากันค่ะปกติเดียว
นี่ได้เจ้า
อ๋อปลาเพิ่งมานะคะ
ไม่ได้การเพราะว่า
แล้วตอนเช้าเยอะไหมกลับมา
ไม่เขาไม่ได้การเพราะว่า
ลงตาลูกจ้อยจ้าตาลูก
อืม
เรียกว่าชาวมันเป็นหนักเขาถึงไม่มีตีหนังเนี่ยเพิ่ง
จ้อย
อ๋อเป็นนัดไม่มีที่นั่ง
ได้มาใช่
อ๋อ แม่ค้าเจ้านี้เพิ่งมานะคะ
อ่า
ไม่มีที่จะนั่งเลยนะคะ
มันเป็นตลาดนัดวันนี้
มันเป็นตลาดนัด
นี่วันนี้เป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดควนเนียง
วันทุกวันทุกวันนัด
อืม
ทุกวันทุกวันทุกเลยค่ะ
ตลาดนัดควนเนียง
เลือกเอาเลยเอา
นึกว่าจะ
สองโลร้อยห้าสิบ เราเอาสี่โลนะคะ
วันนี้หมดแล้วหมดเลยแม่จ๋าไม่มีรอบสอง
เราเอาสี่โลสามร้อย พาไป
โลเจ็ดใช่ไหม
โลเจ็ดห้าแล้วค่ะขายแปดสิบหรือเจ็ดใจเนี่ยเจ็ดห้าแล้ว
อืม
สองโลร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อ่า
ทำถุงละโลค่ะ เอาไปให้พ่อด้วย เอาไปแกงส้ม เอาไปทอด ทอดที่มิ่นนะ
ต้มต้มต้มมา
ต้มอืม
ต้มทอดกินมิ้นได้ตั้งนาน
อืม มาค่ะ มาอุดหนุนกันได้ค่ะ ตลาดควนเนียงเป็นตลาดขายปลาท่องเที่ยว ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลาแล้วค่ะ ใครนึกถึงปลาท่องเที่ยวต้องมาที่ตลาดควนเนียงนะคะ
ดีราคา
ปีละครั้งไหมคะบอกนู่นค่ะเขาซื้อเขาเหมากันหมดแล้วค่ะ เจ้านู้น
เอาโลอาที่ปาดาที่ปาด
นี่เรา
เดี๋ยวการโลกีเบิ้ลแหละเจ้า
เอาถึงโอเค
นู่นโล
นั้นนะ
อันนั้นเหลือเหลือตัวเล็กแล้วโลห้าสิบบาทใช่ไหมนี่
ห้าสิบจ้ะ
อันนี้เหลือตัวเล็กแล้วค่ะโลห้าสิบ
อันนี้โล ส่วนทุกละต้องโลได้
อันนี้อันนี้ตัวใหญ่ค่ะ โลเจ็ดสิบห้า
เอาไหมลงอันนี้เอาไปจำตอดตอดใส่เกลือใส่
เอาไปทำอะไร
เจ็ดห้าแล้วค่ะเจ็ดห้าแล้วค่ะนี่แค่นี้แหละค่ะเอาค่ะอันนี้โลนึงค่ะเลือกได้เลย
เกลือก็ได้
อันนู้นอันนู้นตัวใหญ่โลร้อย
ไอ้ไอ้ อ่า
อันนี้ตัวใหญ่มากมาตัวใหญ่ อันนี้โลร้อย
เอา
โลร้อย โลเจ็ดสิบห้า
ได้จ้ะได้หมดหมด
เดี๋ยว
โลห้าสิบ
ไอ้ไอ้นี่เอารับร่องโลเอา
เอาร้อยนึง
ก็ไปได้เกลือเออ
เอาตัวเล็กไปด้วยร้อยนึง เอาไปทอดใส่เกลือ
เอามาแล้ว
เอาเทมาเพิ่มแล้วค่ะ
ช่วยใช้ต้องมาไหมเดี๋ยว
เทมาเพิ่มแล้วค่ะ
ช่วยใช้ต้องมาไหมต้องมาเดี๋ยว.